อยู่แล้วต้น
อืม ไปดิ เจ
กูไอ้นี่
กูซัดปั้นก่อนนะ
กูอัดคลิป
โอ้ยไอ้เชี่ยกูโดนแข็งเจ ผิดไอ้แล้วเพื่อน นี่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 นินมันนี่ อุ้ยกูโดนบอกสิบสองไอ้สัตว์ อุ้ยเหี้ยนี่แข็งกูอยู่นั่นแหละไอ้สัตว์
มึงปิดดิ
กูย้ำพิษไอ้แล้ว
เออปั้นปั้นปั้นก่อนเพื่อน
เจเจ แป๊บนึง มา เอาไปเนี่ยวินวินอ่ะ
เอาตีอยู่ ตีไม่โดน
ให้แล้ว
ปั้นปั้นปั้น
ซัดอยู่ ไอ้เหี้ยหันเจ
ตีอยู่
หมดหมดหมด
ตีอยู่
หมด
มาตีปั้นมาตีปั้นก่อนเพื่อน
จัดไป กูตายวะ กูทิ้งไว้ให้แล้ว
ตายละกูตายละตายละ ไม่ต้องเกิดหมอนะอย่าเพิ่งเกิดนะกูบอก
อืม เหี้ยปั้นยังไม่แตกเลยวะ บ้านหน่อยเจ๊บ้านหน่อย เดี๋ยวเดี๋ยวกูไปเอาให้ปั้นอ่ะ ตาย ปั้นแตกยังวะเพื่อน
ยัง
เนี่ยหมอหมอแม่งเด้งลงมาวะ
ไม่ช่วยกันตีอ่ะไอ้เหี้ย
เดี๋ยวไปช่วยเดี๋ยวไปช่วยแป๊บนึงกดผิดเมื่อกี้ลงบ้านเลยไอ้สัส
แตกแล้ว
เอ้าไอ้เหี้ยบั๊กเหี้ยอะไรวะเนี่ย แตกหมดอุ้ยกูโดนพิษมืน มึงอยู่ไหน
อยู่ในบ้าน
มาไล่ซัดยูนิคอร์นอยู่เนี่ย ทุบอย่างเดียวอ่ะ หมด อยู่ไหน
เปิดนอกต้น
กำลังไป ตรงกลางเต็มเลย หมดหมดหมด วงฟ้าเพื่อน
คิดดิ
จัดไปเลย ไอแม็ก โอ้ยกูแตก
แตก
เออสวย สาหร่ายกูหมดแล้วหมอหมอมาดิสาหร่ายกัน
แตก
หมดยังตรงกลางอ่ะ
หมดหมดหมด อยู่นั่นแหละต้น
อืม
อยู่นั่นแหละ
ตายเฮียโดนปรสิต แดงหมดบอกนะเจ
เออ
กลางนะเว้ยอย่าไปช่วยแม่งเยอะสัตว์ เอ้า ไอ้เหี้ยเอ้าแล้วกูค้างเหี้ยอะไรเนี่ย
แดงกูหมดแป๊บนึง เกิดในหน่อยต้น
เดี๋ยวเกิดให้
ต้องเกิดเกิดเกิดบูก่อนนะเกิดบูก่อนนะเกิดบูก่อน
โอ้ย
เกิดบูช่วยเคลียร์ก่อน
ได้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 
เหี้ย โดนแช่ว่ะ
ลูกแก้วหมดไอ้สัตว์
เกิดหมอเลยต้น
แป๊บนึงแป๊บนึง
โอเคโอเค
แม่งเยอะสัตว์ โอ้โห เยอะจัดอะเพื่อน ในบ้านเราอะ รอหมอแอบพิวให้อยู่เหรอ
อยู่นอกเลยต้นอยู่ข้างบ่อต้น อยู่ข้างบ่อกูจะกดเกิดช้า อยู่ข้างบ่อให้หน่อยเพื่อน
ได้ได้ได้
กูไม่แดง
มาแล้วมาแล้วมาแล้วไอ้เหี้ยยูนิคอร์นมาไอ้สัตว์
ข้างบ่อให้หน่อย เหี้ยมันตีหมดเลยว่ะ
ชิบหายแล้วเจเดี๋ยวกูเคลียร์ในบ้านให้ก่อนในบ้านจะหมดแล้วเพื่อน
โอ้โหเยอะว่ะ
หมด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 หมอลงได้ในบ้านมา
โดนถอนว่ะไม่ไหวว่ะไม่แดงเลยว่ะ
ในบ้านเยอะจัดอะ
เออ
กูเคลียร์ให้อยู่เนี่ยเพื่อน โยดาแป๊บนึง ไอ้เหี้ยพวกเหี้ยนี่ถล่มหมอหมดเลย ในบ้านนะเจหมอได้อยู่ได้อยู่
เออ
กูฮิวให้อยู่ลงมา โอ้โหแม่งเข้าหมอแบบรัวสัตว์ บ้านบ้านหมออยู่ได้
แดงละ
มามา ตาย
ให้เขาแดดให้เขาดมเสร็จแล้วก็ส้มหรือไทยเขาได้ฟัดเธอแล้วเขาก็
แดงยัง
แดงละ
ทิ้งเธอไป
ไป ลุยดิ
เหลือเอาไว้แค่เพียงน้ำตาที่รินไหลเขาไม่รักเธอแล้วรู้ตัวมั้งไหม พอเขาชื่นพอเขาชมเธออย่าไปหลงงมงายที่เขาแล้งว่ารักแค่คารมคมคายเขานั้นหวังอย่างเดียวก็คือร่างกายของเธอโรไม้
โดนพินสะท้อนตายเฮีย
เป็นดังดอกไม้ ส่งกลิ่นหอมหวนรันจวนใจ
โอ้โห มึงอยู่ไหน
แต่กิ่งก้านใบทาน
ตรงกลางรอกูด้วยเพื่อน
เออตีอยู่
แรงลม ผลิดอกสีแดงน่าชวนชม ล้อแมลงมาดมทั่วทั้งป่า
กลางกลางเจมามามา วงเนี่ย โอ้โหตาย แม่งเลือกตีตัวไม่ถูกเลยว่ะ มันเยอะเกินอ่ะ
เออ
ส่งกลิ่นหอมหวนรันจวนใจ แต่กิ่งก้านใบทานแรงลม ผลิดอกสีแดงน่าชวนชม
อือหือ
ล้อแมลงมาดมทั่วทั้งป่า
หมอคุณตายแกไอ้เหี้ย
บุษบาตาคมไว้ผมยาว เริ่มโตเต็มสาวเบ้าไม่ปองใครใครก็อยาก
อยู่ข้างบ่อเลยต้น
จะลิ้มลองบุษบาสวดทรงสวยเกินใคร
ได้ได้ แป๊บหนึ่งหมออยู่บ้านวะ
ให้เขาแดดให้เขาดมเสร็จแล้วก็ส้มหรือไทยเขาได้ฟัด
เหนื่อยว่ะไอ้เหี้ย
เหนื่อยดิไม่แดงไอ้ทีอ่ะ
เธอแล้วเขาก็ทิ้งเธอไป
ไอ้สัตว์
กูกดแรงๆเลยสัส
เหลือเอาไว้แค่เพียงน้ำตาที่รินไหลเขาไม่รักเธอแล้วรู้ตัวมั้งไหม
โอ้โห
พอเขา ชื่นพอเขาชมเธออย่าไปหลงงมงายที่เขาแล้งว่ารักแค่คารมคมคายเขานั้นหวังอย่าง
หมดยังเจเร่งแดงอ่ะ
หมดแล้ว
ก็คือร่างกายของเธอโรไม้ เป็นดังดอกไม้
ลุงไอ้สัตว์
ส่งกลิ่นหอมหวนรันจวนใจ
อยู่ข้างบ่อเลยเพื่อนอยู่เรื่อย
ได้แล้วกูจัดให้
แต่กิ่งการใบทานแรงลม ผลิดอกสีแดงน่าชวนชม
โอ้โหไอ้เหี้ยแล้วกูค้างเหี้ยอะไรเนี่ย
ล้อแมลงมาดมทั่วทั้ง
ๆแช่
หมดยังตรงกลาง
ป่า
หมด อยู่ข้างบ่อเรื่อยๆเกิดเรื่อยๆต้น
อยู่ละอยู่ละยาวๆไป
ต้องวัดต้องยอมเสียหมอ
เอ้าไอ้เหี้ยกูพิษไม่ได้วะ สวย
ให้เขาแดะให้เขาดมเสร็จแล้วก็ส่งหรือไทยเขาได้ฟัง
ลูกกูลงข้างบ่อยาวๆเลยนะเจไอ้สัตว์
เออเราข้างบ่อเรื่อย
เธอแล้วเขาก็ทิ้งเธอไปเหลือเอาไว้แค่เพียงน้ำตาที่รินไหลเขาไม่รักเธอแล้วรู้ตัวมั้งไหม
ช่วยมึงได้เท่านี้แล้ววะ โอ้โหตายไอ้สัตว์
พอเขาชื่นพอเขาชมเธออย่าไปหลงงมงายที่เขาแล้งว่ารักแค่คารมคมคายเขานั้นหวังอย่างเดียวก็คือร่างกายของเธอโรไม้ เป็น
ตายไอ้เหี้ย
ดังดอกไม้
นินมันสามสี่ตัว
ส่งกลิ่นหอมหวนรันจวนใจ
ๆเออ
เดี๋ยวกูลงบ้าน
แต่กิ่งการใบทานแรงลม
กด skill ตีไวกัน มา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 เจ๊
ผลิ ดอกสีแดงน่าชวนชม
กลาง
ล้อแมลงมาดมทั่วทั้ง ป่า
แก้วไม่ทันวะ พี่ทิ้งไว้ให้ได้อย่างเดียวอ่ะ
ได้อยู่ ขอแค่มีพิษ
โอ้โห ธนูเพื่อน ดอกทองแม่งยิงกูหายเลย
ส่งกลิ่นหอมหวนรันจวนใจ แต่กิ่งการใบทานแรงลม ผลิดอกสีแดงน่า
เจมาเอาดอกทองกับกูหน่อยตรงกลางเนี่ย
เอาอยู่
ชวนชม
พี่ทิ้งไว้ให้แล้ว
ล้อแมลงมาดมทั่วทั้ง ป่า บุษบาตาคมไว้ผมยาว
ไอ้สัตว์ ยูนิคอร์น
เริ่มโตเต็มสาวเบ้าไม่ปองใครใครก็อยากจะลิ้มลอง
หายหมด
บุษบาสวดทรงสวยเกินใค
เต็มที่ของกูละไอ้สัตว์
เฮียมึงต้องกดเร่งแดงอ่ะหมอสองอ่ะ
ร ให้เขาแดดให้เขาดมเสร็จแล้วก็ส้มหรือไทยเขาได้ฟัดเธอแล้วเขาก็ทิ้งเธอไป
ในบ้านมีคนเคลียร์ยังพวกบอมหมอ
เหลือเอาไว้แค่เพียงน้ำตาที่รินไหลเขาไม่รักเธอแล้วรู้ตัวมั้งไหม
ต้องแช่วะ ต้องเอาไปเฟรเลยก่อนวะ
กูตาย
พอเขาชื่นพอเขาชมเธออย่าไปหลง
แป๊บนึง เจ๊
เออ
งมงายที่เขาแล้งว่ารักแค่คารมคมคายเขานั้นหวังอย่างเดียวก็คือร่างกายของเธอโรไม้
เครื่องแดงก่อน
เออ
เป็นดังดอกไม้
อือหือ
ส่งกลิ่นหอมหวนรันจวนใจ
เยอะเกินไอ้สัตว์
แต่กิ่งการใบทานแรงลม
มึงดูมันเดินตรงกลางดิเหี้ย
ผลิดอกสีแดงน่าชวนชมล้อแมลงมาดมทั่วทั้ง
เปิดในต้น เปิดหมอใน
แป๊บนึงเพื่อนกูบวกอยู่
ป่า
เออ เออเออ
ในบ้านนะ
เออในบ้าน บ้านซ้าย
มามามาเดี๋ยวกูช่วยกันหมอก่อน ตายดิ
ให้เขาแดดให้เขาดมเสร็จแล้วก็ส้มหรือไทยเขาได้ฟัดเธอแล้วเขาก็ทิ้งเธอไปเหลือเอาไว้แค่เพียงน้ำตาที่รินไหลเขาไม่รักเธอแล้วรู้ตัวมั้งไหม
แดง
พอเขาชื่นพอเขาชมเธออย่าไปหลงงมงายที่เขาแล้งว่ารักแค่คารมคมคายเขานั้นหวังอย่างเดียว
อุ้ย เอาให้หายดิเจ๊ สัตว์โยดาตัวนึง กูวิ่งไปช่วยข้างหลัง
ก็คือร่างกายของเธอโรไม้ เป็นดังดอกไม้
โดนยูนิคอร์นแข็งให้สัตว์
ส่งกลิ่นหอมหวนรันจวนใจ
โดนลุมซัดตายดิเหี้ย
แต่กิ่งการใบทานแรงลม ผลิดอกสี
ตายโคตรเยอะกูวันเนี่ย
แดงน่าชวนชม
เยอะดิมึงดูมันดิกี่คนน่ะไอสัตว์
ล้อแมลงมาดมทั่วทั้ง
แพ้ไม่เยอะนะไม่แพ้เยอะอยู่ว่ะสี่พันนะ
ป่า
มึงดูมันกี่คน ตรงกลางอ่ะ
มันเด้แพ้บ้าง
สัตว์บวกอย่างเดียว